วันนี้จงใจจัดไปวันศุกร์เพราะส่วนใหญ่วันศุกร์คนต้องไปปาร์ตี้แล้วหลายคนก็ชอบบ่นว่าเงินไม่พอเงินมันไม่พอเพราะว่ารายได้เราไม่พอหรือเราใช้ตังค์ไม่เป็นฉะนั้นวันนี้จะพาไปดูครับว่าเมื่อคุณไปทานข้าวกับนักเตะพรีเมียร์ลีกในวันที่เขามีความสุข happy สุดๆวันที่เขา spoil จัดหนักจัดไปเขาทานมื้อละเท่าไหร่แต่หัวใจไม่ใช่ตรงนั้นฮะ ถ้าเขาจ่ายแค่นี้แล้วถ้าเกิดเราเงินเดือน หมื่นห้าหมื่น สามหมื่น หกหมื่น แสนสอง สองแสนสี่ สี่แสนแปดไปจนถึงหนึ่งล้านเราควรใช้มื้อหนึ่งไม่เกินกี่บาทรับประกันคำตอบจะทำให้คุณตกใจแชมป์จัดไป พี่น้องครับ หลังจากนัดสำคัญเนี่ยมีคนในครอบครัวของซิลวาเนี่ย โพสต์ บิล หรือว่าใบเสร็จว่าไปทานข้าวในมื้อสำคัญเนี่ยใช้ตังไปเท่าไหร่แชมป์ไม่อยากจะพูดนะฮะว่าเขาเขียนอะไรใต้รูปเพราะว่า จริงๆแค่อยากจะพูดสั้นๆครับว่าคนที่รวยจริงเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องลงรูปตัวเองบนเครื่องบิน business class หรือว่า first class หรือว่าเครื่องบินส่วนตัวนะฮะฉะนั้นเทรนด์ของโลกวันนี้หลายคนเตือนกันเยอะครับคนที่ต้องการให้สังคมเนี่ยดูว่ารวยเท่าไหร่ลึกๆในใจเนี่ยเขา insecure เขาขาดความมั่นใจเท่านั้นฉะนั้นอย่าไปเชื่อง่ายฮะหลายครั้งที่เราเห็นก็อาจจะเป็นภาพลวงตาเตือนไว้ด้วยความรักและหวังดีเตียโกซิลวาทานข้าวมื้อนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่หมื่นสองร้อยแปดสิบเก้า บาทดังนั้นเขาเวอร์หรือเขาพอเพียงตัวเลขนี้จะทำให้คุณตกใจในวันสำคัญในวันเฉลิมฉลองเราควรใช้ตังกินข้าวมื้อละนะฮะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ต่อหัวนะฮะมื้อละเท่าไหร่มาดูเตียโกซิลวาครับเงินเดือนของเขาอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเขาใช้เงิน สี่หมื่นสองร้อยแปดสิบเก้า บาทก็เอา สี่หมื่น นี่แหละหารด้วย สิบเอ็ด ล้านคำตอบก็คือ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เอาให้เห็นภาพครับถ้ามีเงินหนึ่งร้อยบาทเขาใช้เงินประมาณสามสิบสี่สตางค์ในการทานข้าวมื้อนี้ซึ่งตัวเลขนี้จริงๆมันใช้กับหลายคนยากเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนได้เงินเดือนสิบเอ็ดล้านนะฮะฉะนั้นแชมป์ยอมจะเพิ่มให้แล้วกันว่าอะถ้าซิลวาจัดไปเนี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ผมให้ ศูนย์จุดห้า เลยคือกินเนี่ยต่อมื้อ สูงกว่าซิลวาอีกดังนั้นถ้าเกิดใช้สูตรนี้เนี่ย เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เวลาคุณต้องการฉลองต่อมื้อนะครับไม่ใช่ต่อคนนะฮะคำตอบจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาท ถ้าคุณเงินเดือน สามหมื่น ตัวเลขก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หกหมื่น งบถ้าคุณใช้สูตรของซิลวาก็คือสามร้อยเงินเดือนแสนสองมื้อสำคัญ ไม่ควรเกินหกร้อยเงินเดือน สองแสนสี่ พันสองร้อย เงินเดือน สี่แสนแปดหมื่น สองพันสี่ร้อย และเงินเดือน หนึ่งล้านบาท ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทั้งมื้อไม่ควรเกิน ห้าพัน นะฮะ ฉะนั้นหลายคนเห็นแล้วชิปแชมป์เชื่อว่าหลายคนบอกโอ้โห เราใช้เงินต่อมื้อเวอร์กว่านักเตะพรีเมียร์ลีกระดับโลกซะอีก ซึ่งแชมป์และคุณวิวเนี่ยลองเอาอาหารหนึ่งมื้อมาหารรายได้ต่อเดือนโดยเฉลี่ยเนี่ยแชมป์จะใช้ประมาณ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มื้อที่แพงที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าคุณรายได้ยังไม่ถึง สองแสน เนี่ยการทานข้าวมื้อละเป็นพันถือว่าใช้เกินตัวนะฮะถ้าใช้สูตรนี้บทสรุปจากซิลวาอันนี้แชมป์ยังไม่ได้รวมค่าพรีเซนเตอร์อะไรอันนี้คือเงินเดือนจากสโมสรอย่างเดียวนะฮะเขาทานข้าวมื้อละ สี่หมื่น ถือว่าประหยัดครับถ้ามีรายได้แปดหลักต่อเดือนแต่ทานหนึ่งร้อยบาทก็อาจถือว่าเกินตัวถ้ามีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยครับว่าทั้งอาหารน้ำมันค่าครองชีพสูงเกินไปในขณะที่รายได้คนเฉลี่ยทั่วไปต่ำเกินไปแก้ยังไงช่วยบอกช่วยทำที